ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ มุมมองเป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิต เมื่อปัญหามายืนอยู่ตรงหน้า เราจะมองปัญหาเป็นอุปสรรค หรือจะมองเห็นเป็นอุปกรณ์ที่ทำให้เราเติบโต นั้นก็ขึ้นอยู่กับมุมมองที่เรามี แต่ว่าในเหตุการณ์ทั้งปวงเหล่านี้ เรามีชัยอย่างเหลือล้น โดยพระองค์ผู้ได้ทรงรักเราทั้งหลาย พระเจ้าที่รัก ลูกขอสารภาพว่าลูกพ่ายแพ้ให้กับปัญหา ลูกจมอยู่กับความขมขื่นและความทุกข์ โดยลืมพระสัญญาแห่งความจริงของพระองค์ พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่กว่าปัญหาที่ลูกเผชิญ พระสัญญาของพระองค์นั้นเป็นจริงอยู่เสมอ ขอพระเจ้าช่วยลูกที่จะดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ ด้วยความจริงในถ้อยคำ มากกว่าสิ่งที่สายตามองเห็น ขอให้ปากของลูกสรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณการจัดเตรียมของพระองค์ มากกว่าการพร่ำบ่นถึงปัญหาในแต่ละวัน พระเจ้าที่รัก ขอโปรดช่วยให้ลูกมีมุมมองที่ถูกต้อง ท่ามกลางสถานการณ์หรือปัญหาที่เผชิญ ให้ลูกดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อที่หนักแน่น และเดินอยู่ในถ้อยคำแห่งความจริงของพระองค์ ให้ลูกตระหนักอยู่เสมอว่า ลูกมีชัยชนะแล้ว เพราะลูกเลือกที่จะเชื่อความจริงของพระองค์ ลูกขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านต้องการคำอธิษฐานเผื่อในเรื่องนี้เป็นพิเศษ โทรเข้ามาหาเราได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ กดหนึ่ง